สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยากพูดเรื่องหนึ่งที่ผมเชื่อว่าทุกคนเคยเจอ มันคือสิ่งที่ฆ่าความฝันของเราทีละนิดครับ โดยที่เราไม่รู้ตัว มันคือความขี้เกียจ ใช่ครับ ความขี้เกียจมันเหมือนเสียงกระซิบในหัวที่บอกว่า พักก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยทำ วันนี้เหนื่อยแล้ว พรุ่งนี้ค่อยเริ่ม หรือฉันยังไม่พร้อมตอนนี้หรอก แต่รู้ไหม ความจริงคือ เราไม่มีวันพร้อม 100%หรอก และพรุ่งนี้มันอาจไม่มีวันมาถึงเลยก็ได้ ตอนที่ 1 ขี้เกียจไม่ใช่แค่เรื่องนิสัย แต่มันคือกับดักของสมองครับ สมองของเราถูกออกแบบมาให้หลีกเลี่ยงความลำบาก มันจะพาเราไปหาความสบายก่อนเสมอ เช่น ถ้าเลือกได้ระหว่างนอนเล่นโทรศัพท์ กับออกกำลังกาย สมองจะบอกทันทีว่าเลือกโทรศัพท์สิ มันง่ายกว่า แต่ถ้าเราอยากเปลี่ยนชีวิต เราต้องรู้จักหลอกสมองตัวเอง แทนที่จะบอกว่า ฉันจะออกกำลังกาย1ชั่วโมง ลองพูดว่าขอทำแค่ 5 นาที พอเริ่มทำสมองเราจะหยุดต่อต้าน และสุดท้ายคุณจะทำต่อเกิน 5 นาทีทุกครั้ง เคล็ดลับคือ อย่ารอให้อยากทำ เพราะแรงบันดาลใจไม่ใช่สิ่งที่มาหาเราเอง แต่มันเกิดขึ้นหลังจากเราลงมือทำต่างหาก ตอนที่ 2 จำไว้ ไม่มีใครขี้เกียจตลอดไป ถ้าเห็นคุณค่าของสิ่งที่ทำ ลองถามตัวเองดูสิ คุณตื่นเช้ามาด้วยความรู้สึกแบบไหน เบื่อ เหนื่อย หรือว่างเปล่า เพราะถ้าคุณยังไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร คุณก็จะไม่มีแรงลุกขึ้นมาทำมันอยู่ดี ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน แล้วถามตัวเองว่าฉันจะทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร เพื่อครอบครัว เพื่ออนาคตของตัวเอง หรือเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าฉันก็ทำได้เหมือนกัน เมื่อคุณมีเหตุผลที่ใหญ่พอ ความขี้เกียจก็จะกลายเป็นแค่เสียงเล็กๆในหัว ที่คุณสามารถเดินข้ามมันไปได้ทุกวันครับ ตอนที่ 3 ความสบายตอนนี้คือความเสียใจในอนาคต หลายคนอยากประสบความสำเร็จครับ แต่อยากทำในวันที่รู้สึกดี อยากเปลี่ยนชีวิต แต่ไม่ยอมลำบาก อยากได้ผลลัพธ์ใหม่ แต่ก็ยังทำแบบเดิม ความจริงคือ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้เก่งกว่าเราหรอกครับ พวกเขาแค่ลงมือทำในวันที่ไม่อยากทำ และนั่นแหละคือความแตกต่าง ทุกครั้งที่คุณเลือกนอนต่อแทนที่จะลุกขึ้น คุณกำลังเลือกความสบายชั่วคราว แต่แลกกับความเสียใจระยะยาวครับ แต่ถ้าคุณเลือกจะลุกขึ้นมาทำ ถึงแม้ในวันที่มันจะยาก อีกไม่กี่เดือนคุณจะขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมแพ้ตั้งแต่วันนั้น ตอนที่ 4 เริ่มจากเล็ก แล้วให้มันเติบโต หลายคนไม่เริ่มครับ เพราะรู้สึกว่าต้องพร้อมก่อน แต่ความจริงคือไม่มีใครพร้อมหรอก เริ่มจากสิ่งเล็กๆที่ทำได้ในวันนี้ อ่านหนังสือวันละ10หน้า ออกกำลังกายวันละ15นาที หรือแค่ตื่นเช้าให้ตรงเวลาทุกเช้า เรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้แหละครับ ที่จะค่อยๆสร้างวินัย และวินัยนี้เองที่จะฆ่าความขี้เกียจให้ตายอย่างถาวร ตอนที่ 5 ความขี้เกียจไม่มีวันหาย แต่เราคุมมันได้ ผมจะไม่โกหกนะครับ ไม่มีใครหายขี้เกียจตลอดชีวิต แม้แต่คนที่ขยันที่สุดในโลก ก็มีวันที่อยากนอนทั้งวัน แต่ต่างกันที่พวกเขาไม่ปล่อยให้มันชนะ พวกเขารู้ว่าขี้เกียจได้ แต่ต้องไม่หยุด เพราะถ้าวันหนึ่งคุณหยุด มันจะลามมาเป็นวันที่สอง และถ้า2วันคุณหยุด มันก็จะกลายเป็นนิสัย จำไว้นะครับ ขี้เกียจได้ แต่อย่าหยุดนานเกินไป และสุดท้ายนี้ ขอให้ลุกขึ้นมาเถอะครับ เพราะว่าชีวิตรอคุณอยู่ ผมอยากให้คุณลองนึกถึงตัวคุณเองในอีก1ปีข้างหน้า เขาจะภูมิใจแค่ไหน ถ้าวันนี้คุณเริ่มลงมือทำ เขาจะยิ้มแค่ไหน ถ้าวันนี้คุณเลือกที่จะไม่ขี้เกียจ อย่ารอแรงบันดาลใจจากใคร เพราะแรงบันดาลใจที่แท้จริง คือตัวคุณที่ไม่ยอมแพ้ เริ่มวันนี้ไม่ต้องรอวันจันทร์ เริ่มจาก 5 นาที แล้วทำต่ออีก 5 นาที วันหนึ่งคุณจะพบว่าชีวิตที่คุณฝัน มันเริ่มต้นจากวันที่คุณไม่ขี้เกียจ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เพราะชีวิตดีขึ้นได้ ถ้าเรากล้าลุกขึ้นมาเริ่มใหม่อีกครั้งครับ สวัสดีครับ